ชีวิตกู้ภัยเนี่ยคือด้วยความเป็นจิตอาสาไง
ค่ะ
พาไปดูที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีชาวบ้าน สี่สิบ ครอบครัวเนี่ยนะฮะที่เขาบอกว่าโดนฝนถล่มทางเข้าบ้านถูกตัดขาดแล้วดูขอความช่วยเหลือไปทางปอเต็กตึงวิธีการเลาะไปดูเนี่ยไหล่เขาซ้ายมือนี้เหวนะฮะคุณผู้ชมฮะ โคลนทั้งนั้นแล้วดู สูงเท่าไหร่ นี่พี่กู้ภัยหอบหิ้วอาหารปรุงสุกน้ำดื่มเข้าไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลศิลาอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เรียกว่าบ้านวังก้นขวด เหวทั้งนั้นฮะพลาดนิดเดียวนี่ร่วงลงไปข้างล่างแล้วจะบอกว่านั่งรถไถไปเนี่ยมันไปไม่ถึงนะนะฮะไปถึงสุดทางปั๊บแล้วต้องเดินเท้ากันต่อหอบหิ้วกันไปแบบนี้เพราะถนนมันถูกตัดขาดแล้วดูเดินเท้าเปล่าบางคนนี่ต้องสวมรองเท้าบูทเดินแบกอาหารเข้าไปมอบให้กับชาวบ้าน คือ ต้องชื่นชมจริงๆนะคลิปคลิปนี้เขาบอกโอ้โหชื่นชมมากๆพี่ๆปอเต็กตึงเนี่ยนะแต่ไม่ใช่แค่มูลนิธินี้มูลนิธิเดียวยังมีที่อื่นอีกที่เขาเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนยากลำบากก็ดู
ค่ะ
คือหาบของเนี่ยแล้วเอาไปมอบให้กับผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยนะเขาบอกในหมู่บ้านบ้านวังก้นขวดเนี่ยคือมีคนแก่ป่วยติดเตียงด้วยแล้วเจอสภาพถนนถูกตัดขาด
ค่ะ อืม
ฝนฟ้าถล่มลงมาแบบนี้คือออกมาขอความช่วยเหลือข้างนอกไม่ได้จริงๆ
ค่ะ เขาก็ไปวัดความดันตรวจสุขภาพคุณตาให้นะคะ
อืม
แล้วก็มอบถุงยังชีพ แล้วก็ยาให้ก่อนเบื้องต้น
อืม ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Amarin TV HD ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ